ที่ไหนก็จะเหมือนประเทศไทยเนี่ย ที่นี่สัตหีบนะคะ สัตหีบจ้า ตรงนี้อยู่หน้ากองทัพเรือ นี่ สวยไหมคะ อุ้ย นี่ อยู่ตรงนี้เลย บรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงคลื่น ซูมไปดูนิดนึง สวย ทะเลเป็นเพชรเลย นี่เรือของชาวบ้านนะคะ อืม สวยมาก แล้วเรามุดรูนี้ไปดีกว่า โอ้ มุดรูนี้ไปได้ไหมเนี่ย เอ้ย มุดไม่ได้อะ สวยมากๆเลยจ้ะ
ถ่ายรูปนะเธอ
นี่ถ่ายวิดีเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ไปออกเรือ ไปออกเรือแล้ว
ให้น้องเขาถ่ายให้ก็ได้
ถ่ายเองอยู่ ถ่ายวิดีโอ จะไปแล้วนะคะ พายเรือต้องพายแบบนี้นะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้มา เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้พ่อนะ
มาเร็วมานั่งเรือ มา มาเร็วเดี๋ยวจะไปแล้ว
บึ้นบึ้น
มา
เย้ พายเอาพาย
น้ำใสมากเลย วิดีโอมั่งค่ะลูกเอ๊ะวิดีโอมั่งลูก
น้ำใส
เจ้าว้ายแม่ร่วง <laughs> มันลื่น เจ้าของไม่อยู่ อันนี้ลูกเจ้าเจ้าของปะเนี่ย นึกว่ามานั่งเฝ้าเรือ
เก่งนะเนี่ยโอ้โหอนาคตไกลนะเนี่ยดูมือก็นิ่งโอ้โหหน้าตาก็หล่อ
อุ้ย
มีแฟนหรือยัง
ไม่มีคนเดียวมีสองนี่ไง มีสอง มีสอง โอเคขอบคุณ ค่ะ
Thank you ครับ ได้แล้วขอบคุณระวังนะระวัง มีกระเบื้องด้วยนะน้องก็บอกมีกระเบื้องขอบคุณครับ ให้เจริญเจริญนะลูกนะ
นี่ไม้พาย
มีแฟนสวยมีแฟน
อันนี้ก็ทำจาก
คนดี
พลาสติกนะ แล้วก็เป็นไม้ผูกกัน อันนี้ชีวิตธรรมชาติบ้านนอก เออ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอก
ไม่ต้องพายครับ อันนี้ใช้เป็นเชือกไป
อ๋อ
ใช้ใส่ไข่แล้ว
อันนี้คือวิธีการเอาเรือเล็กเพื่อไปขึ้นเรือใหญ่นะคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออาจครับ
ไปขึ้นเรือใหญ่ เราไม่ต้องพายนะคะ นี่ดูชาวประมงชีวิตธรรมชาติที่นี่สัตหีบนะคะ นี่เราก็จะเอาเรือลำเล็ก เพื่อ เพื่อไปเรือลำใหญ่ ก็จะไปประมาณสี่ สี่ถึงห้าวันนะคะ สี่ถึงห้าวันเลย เพื่อไปตกหมึก ตกหมึกตกปลา นี่เขาก็จะขึ้นไปแล้ว นี่ เราก็จะเอาของกินไปอะไรไป แล้วเขาก็จะให้เรือเล็ก อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็จะเอาเรือใหญ่ออกไป ก็ไปคนเดียวนะคะ นอนบนเรือกินบนเรือ เรือลำใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เรือใหญ่ก็จะมีเกียร์เดินหน้า เกียร์ถอยหลัง แล้วก็เกียร์ว่างเท่านั้น อืม ดูวิธีนะคะ ชีวิตชาวประมงเป็นชีวิตที่มีธรรมชาติที่คนในเมืองหลวงเมืองกรุง ต้องการชีวิตที่ธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ แต่คนเราต่างอาชีพกันนะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ย มันมีความสุขที่ได้เห็นชีวิตธรรมชาติแบบนี้ คนถ่ายก็นั่งยิ้มเลยค่ะ นี่เรือเล็กเขาเนี่ยเขาก็จูง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ฐานทัพเรือสัตหีบอยู่ตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ ฐานทัพเรือสัตหีบใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะคะ ฐานทัพเรือ มีสิ่งธรรมชาติสวยๆงามๆ ใกล้ๆบ้านดิฉันเอง ดูบรรยากาศสวยๆ อ๋อ เขาเรียกว่าไปปั่นหมึก ไปปั่นไฟตกหมึก ไฟตกหมึกสีอะไรคะ
สีเขียวแล้วแต่ครับ
สีเขียว
ไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
น้ำแข็งเลย
อ๋อ น้ำแข็งที่เขา ที่เขาขายกันเนี่ยนะ อ๋อ เนี่ยที่เขาขายกัน ต้องใส่เกลือไหมคะ
ผมเข้าวันต่อวันครับ
อ๋อ ไปกี่ชั่วโมงคะ
ก็เช้าก็เข้าแล้วครับ
โอ้ เช้าพรุ่งนี้
ใช่
นึกว่าไปเย็นจะได้ไปมั่ง จะได้ช่วยค่าน้ำมัน
ถ้าได้หมึกโทรหาได้ไหม จะซื้อ
ส่งแม่ค้าต้องต้องซื้อแม่ค้า
มีขาประจำเลยเหรอ
ครับ
อืม อันนี้เขาไปแล้วนี่ ไปเรือลำไหนคะ
เนี่ยครับลำที่จอดเนี่ยครับใหญ่ๆเลย
อ๋อ เรือใหญ่ เขาจะไปเรือลำนู้น แล้วเรือต้องทิ้งไว้ตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็ทิ้งสมอไว้เนี่ยครับ
เหรอ เอาเรือกลับมาให้ดีไหม พายไปส่งดีไหมคะ พายไปส่งแล้วเอาเรือกลับให้ไหม เอาเปล่า
มันต้องนั่งใช้
เอาป่ะ อ๋อ ก็ต้องใช้ โอเค โอเค ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่เขาไปแล้วนะคะ เขาพายไป พายเพื่อไปเรือใหญ่ตรงนู้นนะคะ นี่พายไปแล้ว ตุ้งเดงตุ้งเดงไป นี่เขาพายไปถึงนู่นแล้วค่ะ พายต้องแดวต้องแดวไปใกล้ถึงแล้ว ส่วนลำนี้นะคะ ลำนี้ก็ไปตกหมึกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ บ่ายโมงครึ่ง ส่วนใหญ่จะไปสามวันถึงห้าวันนะคะ ที่นี่สัตหีบนะคะ อยู่หน้าฐานทัพเรือสัตหีบ พายเรือเล็กเพื่อไปขึ้นเรือใหญ่นะคะ เขาก็จะขับไปตกหมึก